Birthday 2 ปี NINEENTERTAIN นะคะ
NINEENTERTAIN เป็นสื่อที่อยู่กับช่องเก้ามานานมาก
ครับผม
22 ปีแล้ว
ให้ประสบความสำเร็จแล้วก็อยู่กับเราไปด้วย
22 ปีที่แก่กว่าเราทุกคนเลย
โอ้
คือผม7 ปี
เออหมายถึงว่าต้องโตกันมาเนาะ
ใช่ครับใช่
อ่ะแล้ววันนี้เตรียมอะไรมาบ้างครับบนเวทีวันนี้
เป็นตัวก็วันนี้ก็มาร่วมงานครับ
อืมที่งาน
ก็เป็นความยินดี2 ปี
แล้วก็ติดตามช่องเก้าเนาะ
ใช่
อย่าง Love Sick ก็ on ช่องเก้าเหมือนกัน
ใช
ใช่เพราะเมื่อ10 ปีก็
่
on ช่องเก้าเหมือนกันครับ
ใช
ใช่แล้วครั้งนี้ก็มา
่
on อีก
ใช่ครับผม
พูดถึงกระแส Love Sick หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
อืม
2 EP ไปละ
ตอนนี้ก็ปล่อยไป2 EP แล้วนะครับก็ กระแสตอบรับค่อนข้างดีฮะแล้วก็แบบว่าเหมือน อยากให้แบบว่าไปอยู่ในหัวใจของพี่ๆทุกคนแบบว่า อยากให้พี่ๆทุกคนชอบอะไรเงี้ยฮะ
แบ่งไว้สักห้องหนึ่งให้พวกผมก็ได้
จริง
อ้อนเหรออ้อนเหรอ
สองคนนี้ยังไงบ้างฮะเรียกว่ากระแสตอบรับแบบดีมากเลย
ก็ ดีพอสมควรครับก็อยากให้พี่ๆเอ็นดูพวกผม ก็กระแสที่ว่าโอเคเลยก็ ขอบคุณที่ support ผมไป
ได้อ่าน feedback แฟนๆไหมในทวิตเตอร์เอยในโซเชียลอะไรเงี้ย
พูดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ผมอ่านครับส่วนใหญ่ก็เป็นเชิงบวกนะครับ
อ่า
ใช่ครับ
เออ
เขาก็แซวเข้ามาแฟนๆ
ผมเอาจริงผมนั่งอ่านไปเขินไป
อ่ะ
ทำไม
เออ
ใช่ก็แบบบางทีก็แบบเฮ้ยน้องเก่งจังเลยจริงๆผมก็แบบ ก็แบบอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ก็แบบก็ขอบคุณทุกคนที่ชมนะครับ
เออ อืม
ขอบคุณครับ
คำชมอะไรที่เราชอบที่สุดของแต่ละคนพี่ปุณมาพี่ปุณ
โห คำชมอะไรที่ชอบที่สุด
เออ
มาแล้ว
คุณหล่อมากอย่างนี้ปะ
ก็ อืม
อันนี้ชมกันเอง
อันนี้ชมกันเองไหมเนี่ย
ชมกันเอง
คำชมอะไรที่ชอบที่สุดจริงๆจริงๆก็ชอบหมดครับที่แบบพิมพ์เข้ามาก็อ่านหมดเลย ใช่
พี่โน่ล่ะพี่โน่
ผมต้องบอกก่อนเลยว่าดีแล้วที่ไม่พิมพ์ว่าผมเหมือนลูกชิ้น เพราะแบบทุกคนในกองบอกว่าผมเหมือนลูกชิ้น
อืม
ก็ผมอาจจะเหมือน
ใช่
หรือเปล่า
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ที่ผมชอบทุกคอมเมนต์ที่แบบที่ชมมานะครับ
เราล่ะคะ
ก็ ชอบทุกคอมเมนต์ที่ ขอบคุณครับ ก็ ชอบ เชิงบวกก็โอเคถ้าเชิงลบก็ ก็ปรับ
อืม รับดีมากมีฟังก็แบบว่า ล้านวิวแล้ว พูดถึงส่วนนี้หน่อยค่ะแรง support จากแฟน
โอ้โหก็ทุกคนก็ support พวกเราดีดีมากๆเลยเนาะ ใช่ก็ food support ไปกองก็ food support ก็เยอะมากใช่ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกัน donate เงินซื้อ food support เลย หรือว่าสนับสนุนกันตลอดมานะครับ
ไม่แล้วแฟนแบบเราก็ให้เรามีอะไรให้แฟนๆบ้าง
ๆต้องมีของแลกเปลี่ยนนะ
ช่วงนี้ผมบ้าอัด TikTok
เออ
ใช่ว่าอัด TikTok ทุกวันเลย
เออ
เป็น TikTok ฉลองนะ
เต้นเลยเหรอผมเต้นไม่เป็น
ว่าเต้นเพื่อแฟนๆ
ได้อันนี้อาจจะมีในอนาคต
ในอนาคตถ้าใครเต้นพอที่จะสอนเป็นบ้างอ่ะสอนได้บ้างอ่ะ
ไม่ในนี้ไม่น่ามีครับ
ในนี้ไม่มีเลยครับ
มีซ้อมนะเห็นอะไรเงี้ยเดี๋ยวทุกคนตัดสินนะ
ก็ได้ครับก็เดี๋ยวผมอาจจะแบบ
ไปดู
หาใครเก่งๆก็แบบ ไม่เป็นอะไรอย่างงี้ที่เต้นเก่งๆพอ
เป็นเจเนเตอร์ก่อน อย่างพี่อมอนค่ะคนก็ชื่นชม ว่าการแสดงก็ดีเลยแล้วก็ชื่นชมคุณในเวอร์ชันนี้ว่าก็ดีเหมือนกันเรารู้สึกไงบ้าง
อ๋อก็จริงๆผมอ่านนั่งอ่านทุกๆคอมเมนต์ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับว่าแบบมี feedback กลับมาว่าไงจริงๆอ่านไปก็ยิ้มไปครับเพราะว่าแบบดีใจมากที่แบบมีคนชอบเยอะก็ขอบคุณครับที่แบบชอบคุณในเวอร์ชันนี้ครับ
ใช่
รู้สึกว่าสามารถก้าวข้ามแบบ แน่นอนมันเป็นเวอร์ชันเก่าแล้วเวอร์ชันนี้ก็ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบเหมือนกันอะไรแบบนี้
ผมก็ไม่อยากจะแบบ ถึงขั้นสมบูรณ์หรอกแต่แบบผมก็รู้สึกแบบ feedback มาดีอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆก็ผมอ่านคอมเมนต์ไปจริงๆอ่ะผมก็ยิ้มเหมือนม่อนนั่นแหละแบบ ใจฟูมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ใช่กับพวกเราเอง การตอบรับมันดีเลยอะไร
ก็ตอนถ่ายทำก็เหนื่อยแต่ว่าคอมเมนต์ก็รู้สึกเหมือนแบบได้รับ ก็รู้สึก ใจแล้วก็ อาจจะเหนื่อยแล้วครับ ที่ support ที่ส่งมาแล้วมีโค้ชอีกเป็นก็เขียนมาให้กำลังใจผมรู้สึกหายเหนื่อยแล้วครับ
ตอนหลังช็อตหนึ่งช็อตของการถอดเสื้อของแต่ละคนเราเตรียมตัวยังไงกันบ้างอ่ะเพราะหุ่นดีมาก
เออบอก เคล็ดลับเคล็ดใจหน่อยมันสวยหรือเปล่า
ของผม
มาโน่เริ่มเลย
ถ้าซีนในห้องสปาที่ทุกคนเห็นถอดเสื้อไปอันนั้นคือผมยังไม่ฟิตหุ่น
อ่า เอ
แล้วตอนนี้
โอ
อ
คือ
แต่ถ้าทุกค้นเห็นซีนค่ายผมอะคือผมมาปั๊มมาเต็มที่เลย
เออ
ปั๊มยังไงปั๊มยังไง
ไปยังไงบ้าง
แบบเข้าฟิตเนสทุกวันอะไรอย่างงี้แม่ผมบอกว่าช่วงนี้เป็นอะไรทำไมเข้าฟิตเนสทุกวันเลยเขาบอกจะเข้าซีนไปค่ายไงมีถอดเสื้ออะไรอย่างงี้
เออ เออ เออ
เขาแบบไปเข้าฟิตเนสทุกวันเลย
แต่แค่นั้นคือยังไม่ฟิตใช่ไหมคะตอนนั้นที่เห็นไป
ตอนนั้นยังไม่ฟิตครับ
อืม
ก็มีแน่นอนครับมีแน่นอน
อามอนยังไม่ฟิตจริงเหรอ
เฮ้ย โห ก็
มันยังไงอธิบายสิ
สุดยอดเลยพี่
มันสุดยอดยังไง
เป็นมัดๆเลยอะ
อ๋อ มีกี่รอนมีกี่รอน
โอ้ย โอ้พี่ถามเยอะจัง พี่ดูต้องรอดูในซีรีส์
โอ้ยไม่
อัลมอนเห็นนะอัลมอนรู้อ่ะ
โอ้ยเห็นบ่อยแล้ว
เห็นบ่อยก็บอกพี่หน่อยสิ
โอ้
ไม่บางที่ผมไปแบบว่ายน้ำพวกแบบสกายแอมอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วอัลมอนมีไหม
พี่ออนก็มี
โอ้ยไม่มี ผมกินแล้วไม่อ้วนผมไม่เข้าใจ
แต่เอามาผม train ได้ผม train ได้
อ๋อ
โอ้ถ้าโปรเกรสก็ชวนผมไปเข้ายิมเข้าฟิตเนสอะไรอย่างงี้บ่อย
แต่ไม่เคยไปกับผม
ทำไมคะทำไมไม่ไป
ผมตื่นไม่ทัน
แต่ว่าความพิเศษของ EP 2ก็ถือว่าพิเศษมากแล้วต่อไปเราจะได้เจออะไรกันใน EP 3
ปีสามก็จะมี
EP 3
ซีนในตำนานซีน
อยากมีนอก
มีเนอร์ ตำนาน
ตำนานจะกลับมาครับ
เราต้องรับยังไงบ้างกับกระแสที่คิดว่าน่าจะมาแน่ๆใน EP
โอ้ก็ จริงๆกระแสผมว่าอาจจะแบบค่อนข้างดีนะ
อ่า
ในสำหรับผมเพราะว่าผมแบบถ้าเทียบกับหนึ่งสองก็แบบออกมาดีก็ ทุกคนก็ช่วย support ผมพวกผมดีมาก
อ้อนหน่อยครับอ้อนแฟนๆเลยสุดท้ายนี้
ใช่
แฟนๆทุกคนก็ฝากติดตาม LOVESICK2024 EP 3ด้วยนะครับ แบบจริงๆแบบถ้ายอดวิวแบบแตะล้านทุกอันเลยผมแบบผมจะเต้นลง TikTok เลย
อ่า
แน่เนาะ
เป็นไร
เออ
เพราะว่าสี่คนเลยก็ได้ครับ
น้องมาสี่คนเลยก็ได้
กันสี่คนเลยเหรอ
เออ เก่งมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ขึ้นเวทีเลย ได้